ครับ ตอนนี้เราก็ มานั่งอยู่ในรถนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำ วิธีการใช้นะครับ ชุดควบคุมอุณหภูมิภายในตู้นะครับ อันดับแรกเราก็สตาร์ทเครื่องนะครับ ตอนนี้ผมสตาร์ทเครื่องเรียบร้อย เราก็มากดปุ่มตัวนี้เลยครับ ปุ่มเปิดจะเป็น on นะครับ ปุ่ม on พอปุ่ม on เสร็จ เดี๋ยวผมจะเซตอุณหภูมินะครับ ก็คือก็จะกดไปที่ปุ่มนี้เลย ปุ่มเซตนะครับ ถ้าเป็นหมูซีกนะครับ หมูซีกก็จะเป็น เราปรับอุณหภูมิขึ้นลงได้ หมูซีกก็จะเป็นปรับปุ่มขึ้นลงนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็น-10 องศานะครับ พอเมื่อได้ ปุ่ม-10 องศา เราก็กด enter ได้นะครับ enter เดี๋ยวตัวเลขจะขึ้นนะครับ ตอนนี้ผมกดปุ่มเซตพอตัวเลขขึ้น เดี๋ยวอุณหภูมิมันจะ ลดลง เรื่อยๆนะครับ ลดลงเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อน เดี๋ยวมันจะลดลงจนถึงนี่ผม confirm ครับมันจะลดลงจนถึง-10 องศานะครับ-10 องศา ตอนนี้เราก็ไม่ต้องทำอะไรก็คือ รอให้ อุณหภูมิลดลงเรื่อยๆนะครับ สำหรับปุ่มสามเหลี่ยมนะครับสำหรับปุ่มสามเหลี่ยมตัวนี้ก็คือเป็น manual นะครับ ก็คือเพิ่มกับลดอุณหภูมิครับเพิ่มอุณหภูมิลดอุณหภูมินะครับ แล้วก็ สำหรับอีกหนึ่งปุ่มนะครับสำหรับอีกหนึ่งปุ่มก็คือ ปุ่ม defrost ก็คือว่าเมื่อเราใช้งานไปแล้วอุณหภูมิมันไม่ลดลงนะครับ ก็คือ น้ำแข็งนะครับ มันไป ตันอยู่ในคอยเย็นนะครับ เราก็กดปุ่ม defrost ตัวนี้ผมขออนุญาตกดเลย ตรงเครื่องทำความเย็นมันจะดังฟีดนะครับ ก็ ประมาณ 2 นาที ก็จะมาปกตินะครับ ก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ตัวนี้ สำหรับ เมื่อไปถึง ปลายทางนะครับ เมื่อไปถึงปลายทางนะครับ พอไปถึงปลายทาง ก่อนที่เราจะดับเครื่องยนต์นะครับ ก็ มากดตรงปุ่มนี้นะครับ คือ ปุ่มปิด เครื่องทำความเย็น คือตัวนี้ off ปิด โอเค ตัวนี้ก็คือเสร็จสิ้นกระบวนการนะครับ